สวัสดีครับจากมือใหม่หัด IT Channel ครับคลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับจะเป็นวิธีการดูในส่วนของรหัสFacebook ของเรากันนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการดูในส่วนของ รหัส Facebook นะครับสำหรับมือถือที่เป็นในส่วนของ Android เท่านั้นนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการดูจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับก็เริ่มต้นนะครับให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังส่วนของ แอปพลิเคชัน Play Store นะครับที่มือถือของเรากันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับเราก็จะเข้ามาในส่วนของ หน้าแรกของ Play Store ของเรากันนะครับเมื่อเรามาในส่วนของหน้าแรกกันแล้วนะครับในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการ ไปที่ในส่วนของ การตั้งค่านะครับที่เป็นด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ เมื่อเราคลิกแล้วนะครับก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับแสดงขึ้นมา หลังจากที่ในส่วนของ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนู จัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับซึ่งจะอยู่ด้านล่างอีเมลของเรากันนะครับก็คลิก จัดการบัญชี Google กันได้เลยครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับเราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับก็ในขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของ แท็บเมนูนะครับที่ เขียนว่าความปลอดภัยกันได้เลยครับซึ่งอยู่ประมาณแท็บในส่วนของแท็บประมาณแท็บที่4กันนะครับก็ให้การเลื่อนหากันนะครับก็โอเคถ้าเรานี่อยู่ในส่วนของแท็บเมนูความปลอดภัยกันแล้วนะครับขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการ เลื่อน ลงมาประมาณด้าน ล่างๆสุดกันได้เลยนะครับเมื่อเราทำการเลื่อนมาในส่วนของด้านล่างสุดแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับที่เขียนว่ารหัสผ่านที่บันทึกไว้กันได้เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของเครื่องมือจัดการรหัสผ่านของเรากันนะครับเมื่อเราเจอในส่วนของเครื่องมือจัดการรหัสผ่านกันแล้วนะครับก็ให้ทำการคลิกกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกแล้วนะครับเราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ ให้เราทำการเลื่อนหาในส่วนของบัญชีFacebook ของเรากันนะครับ ขออนุญาตเลื่อนหา สักครู่นะครับ โอเคเจอแล้วนะครับในส่วนของ แท็บเมนู Facebook ของเรากันนะครับ เมื่อเราเจอแล้วนะครับก็ให้ทำการคลิกในส่วนของ Facebook กันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการสอบถามส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือกันนะครับ ก็ทำการใส่รหัสล็อกหน้าจอมือถือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของรหัสล็อกหน้าจอกันแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดมา ก็จะเข้ามาส่วนของการแสดงส่วนของ username กับ password ของเราของ Facebook ของเรากันนะครับ ก็จะมาอยู่ในหน้านี้กันนะครับ แต่ว่าในส่วนของ รหัส Facebook นะครับ ก็จะยังดูไม่ได้กันนะครับ ก็ยังเป็นในส่วนของจุดๆๆอยู่นะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของดวงตากันได้เลยนะครับ เพื่อที่จะดูส่วนของ รหัสผ่านของเรากันนะครับ เมื่อเราคลิกดวงตากันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนของรหัสผ่านนะครับ ก็จะแสดงมาให้เราเห็นนะครับ แล้วเราสามารถที่จะนำไปใช้งานกันได้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการ ดูรหัสผ่าน Facebook นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของมือใหม่หัด IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ